ดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า พบเจอกับฝรั่งฝั่งโขงอีกแล้วจ้า อยู่กลางทุ่งนา วันนี้ฝรั่งฝั่งโขงจะพาพ่อแม่พี่น้องมาหาเก็บผักบุ้งไปกินจ้า มากับเพื่อนสาวจ้า เพื่อนสาวที่ไม่เคยเจอกันตั้ง 20 กว่าปี อัน ฉันออกก่อนฉันก็เหยียบตัวเนาะ ฉันต้องอยู่ข้างหลัง ฉันออกก่อนฉันเหยียบผักบุ้งหมดน่ะ
เธอต้องมาอยู่ข้างหลังตัว
ฉันก็ว่าอยู่ว่าฉันมาถูกทางไหมเนี่ย พากันเก็บผักบุ้ง เก็บผักบุ้งแล้วก็ว่าจะมาลักยามไซ ว่าจะมาลักยามปลา ไม่เห็นมีปลาสักตัว รอเพิ่นบ่ได้ยามอันเขียวๆ เบิ่งแน่ พุ้นน่ะเพิ่นยามอันนั้น
มีปลากระเดิดกับงูตัวหนึ่งอยู่นะ
โอ้ เห็นแล้วว่ะ มาไหม มาเก็บผักบุ้งด้วยกัน
บ่เห็นรถ ที่ว่าซาเล้งผู้ใดเนาะ
เราบ่เคยเห็นรถเนาะ เราก็สิว่า เสียงคือเสียงอันอีหลอ แต่ว่าซาเล้งมันของไผ แม่นบ่ ไม่ใช่หรอก เราเห็นลายสตรอเบอรี่ เราก็เหลือกินแล้วน่ะ ส่งสตรอเบอรี่ โอ้โห มันไม่ดูอายุกับส่งมันเลย
ยังอ้อๆ อยู่ค่ะ
ฉันเห็นส่งแล้วฉันก็อิ่ม งามเนาะ สะอ่อนผักบุ้ง
โทรศัพท์กูใส่ถุงส่งมีจักข้าง
มีข้างเดียว เดี๋ยวเบิ่งก่อน จกเบิ่งก่อน
กูรักษามัน
มีข้างเดียว เอามา เอามา
อันนี้วะ ใส่ให้แน่
ของไอ้อัน เอาใส่ถุงส่งไอ้อัน มันโกโปรน่ะ อยู่ในถุงส่งฉันน่ะ มันหนัก ส่งฉันจะเขี่ย เออ
ยังบอกมาให้ต้นหอมเห็น
มีบ่ปลาน่ะ มีบ่ ไม่มี ทำไมมันไม่มีล่ะ
ใส่ให้มันได้แน่ซั่นดอก ใส่จังได๋ ใส่จังได๋คือบ่เห็นปลาเขาใส่วะ
อีกระปูออกเยอะมากเลย
กูน่ะหูแท้หูว่าหูปูน่ะเบิ่งแน่ สิมาอาบน้ำจังได๋
อีกระปูเต็มทุ่งนา กะจังว่ามีแต่ปูเลย
บ่ใครใส่ยามัน
อันผักบุ้งอีหยังคือยอดใหญ่แท้อัน ปาดดอก
บ่ใส่เอาธรรมชาติว่าไหม
ธรรมชาติคักแน่ เบิ่งสุดนางแน่ เขาพานางมาทรมานน่ะ
เขาบอกไปใส่สุดมึงก็ใส่สุดนั้นมาให้เขาเนาะ
นางก็คิดว่าจะไม่ได้มาม่อน
โอ้ยมานานะ
ไม่ใช่ นางมากับอันคุณหญิงหล่อวันนั้นนางหล่อไม่ได้พาฉันม่อนอะไรเลยค่ะ มือนี้เขาพาฉันม่อนน่ะ
ใครพาใครมาไม่รู้เนี่ยเป็นอ่อนอัว
เป็นอันอ่อนอัวมากใช่ไหม
ว่ามันคนมาลักป่าบ่เอ้ยเอ้ยแทง
เอ้ยแทงเดี๋ยวมาสิบ่ตกใจว่าแม่นไผมาเล่นอยู่ทงนากูวะติ
แดดยาว
มีแต่หมมันมาแต่ใส่ผีบ้า
เออทำไมมันกั้งห่มมาบ่ว่าบ่
ผีบ้ามาแต่ใส่อยู่ซั่น
เขาคือยังบ่ตื่นหวะ
โอ้เอาไปพัดแซ่บว่ะอวบใหญ่ดี
อ่านเอาไปกินกับตำบักฮุ่งมื้อสวยนี่นะ
เออไปพัดน้ำ
มื้อสวยเขาตำบักฮุ่งกันนะ
แมนแมน
ปุ่นเพิ่นมาแล้วมั้งเนาะเขาขายแล้วที่บอก
ไปละ
ฮะตัดมันได้กิโลหรอก
เอ้ยแทงมีลูกอีกว่าหั่นน่ะ
นี่สุภาพตลอดเลยฝรั่งตัวนี้ฝรั่งอะไรไม่รู้
ทายเสียงหัวด้วย
ของขี้ค่ะ
เอ้ยแทงเอ้ยแทงทำไมเจ้าอุดมสมบูรณ์แบบนั้น
ปั่นมันอุดม
ผัวเลี้ยงดี
ผัวเลี้ยงดี
โอ้ยอุดมสมบูรณ์ผัวเลี้ยงดี เจ้ามีลูกจากคนนี่
สองคนชายทั้งคู่
เอาหน้าเจ้าคือเปลี่ยนรอกูไปเห็นอยู่ทางกูจำบ่ได้เด้อคือไอ้นกแท้
บ่
เอาเจ้าบ่เป็นญาติกันบ่
บ่
ฝรั่งมึงหันกล้องมาทางพี่บัดนี้อยู่ข้างหลัง
เป็นน้ำดัก
เอารอ
เหยียบไปยอดงามๆ
เอาเอ้ยแทงอีหยังเราคือเป็นหน้าจังซี่รอ
ฝั่งนี้ จะได้ไม่หันหลัง
รอเอ้ยแทงเราคือเป็นหน้าจังซ่านบ่แม่นไปจำอยู่ไปเห็นอยู่ไทยอยู่ทางก็จำบ่ได้
ว่าได้ตั้งใจเอามานี่มันมาล่อลวน
มันมาหยอก
มันมายั่วยวนใช่ไหมเขา
หลายแท้หลายว่ะอย่าเอาใบแก่มันเด้อเอาแต่ยอดเด้อเอาแต่ยอดน่ะ
คณะเดียวก็เหลือแหละ
บ่ผักบุ้งอีหยังก่อนมาเกิดอยู่ไฮนาจังซี่
เก็บเอาไปขายเอาไปกินซะแล้ว
แต่ว่านานี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่หยังอ้าวรอบ่แม่นอันนั่นว่าหั่น
นาเยนี่มีผือเห็นบ่
เออแม่นผือเอ้าอันบ่แม่นนาเจ้าแล้วนาเพิ่น
พี่นะเขาสูตรนี่สวยๆนี่
โอ้
หาบ่สวยบ่แม่น
เดียวนี่ล่ะ
โอ้
สวย
โอ้ขี้เดียดเหมือนกันนะ ว่าเป็นตะขี้เดียดเหมือนกันนะคะ
ให้เดียวเนี่ย
แต่ทำไมฉันเหมือนว่าอยู่ในป่ารกแล้วเนี่ย
กิ่งที่กิ่งอันนี้นะเฮาเบิดละนี่นะเรียกว่าทุกแค่ขายเพิ่น
โอ้
เอาเมื่อแล้ววะ
เอาได้แล้วหวาป่าน่ะ
ไปแว่เอาข้าวอยู่ตู้เย็นไปให้ป้านะโคก
มันหนึ่งกิน
ใส่แห้งสองถุงมากูกิน
เฮ็ดนาหลาย นางาม
ในตู้เย็นสองถุงเด้อ
เฮ็ดนาหลายนางามกับผู้ทำกินเขา
เออ เอาไปป้าเนี่ย
เฮ็ดขายกับบ่เฮ็ด เฮ็ดเกลือปูเกลือปลาเกลือหมาไปซั่นล่ะ
เออ เขาเรียกคุณหญิงค่ะ
ข่อยรอดพุ่นน่ะ ข่อยน่ะนึ่งข้าว ข่อยก็
มันสิฮอดบ้าน
บ่มีเวลากิน ข่อยก็เอาไปให้ป้าเบิด
โอ้ เขานึ่งข้าวทำนาให้ปลากิน
คนเฮ็ดนางาม
ดูหน้ามันกับไอ้
เดี๋ยวเขาบ่เบิดดอก
ความกับความไอ้สงสารมันไม่เข้ากันน่ะ
เฮ้ย ตัวผู้ปั่นไว้แทงสิ
ปานหยังเรา ผักบุ้งน่ะ
เอ้า ก็ยังไม่ได้แบ่ง พี่เจ้ยังไม่ได้แบ่ง
เอาเฮ็ดนำกัน เจ้าผู้ใดเฮ็ดเบิดนี่
อันนี้เฮ็ดผู้ละสองไฮ่
โอ้ สองไฮ่ห้ามหยังไฮ่ โอ้ เฮ็ดผู้ละสองไฮ่
เออ
ก็ปั่น
แต่คันนี่กับพ่อแห้งแล้วหลายแท้หลายว่าผักบุ้งอีหยัง
เป็นกระตาละ
หล่อเธอรับรองว่ากินได้แน่นอนใช่ไหม
โอ้ย ธรรมศาสตร์ไปนี่กินบ่ได้ กินงืดหลาย
โอ้ย ก็บ่คือว่าคนจนละพุ่นน่ะเบิ่งแน่
<laughs> เสียงหัวเอื้อแทงนี่กูอยากหัวแฮง
ไม่เคยคุยนะเนี่ย ไม่เป็นคนคุยนะ ไม่ชอบ
ใช่นะคนรวย
คุยเนี่ย ฝั่งเนี้ยคนรวย
อย่าซี้ อย่าซี้
เขาอยู่ไกล
เออ อย่าซี้ค่ะ
ฝั่งนี้คนรวย
ค่ะ เออ ฟังก็ฟังค่ะ อย่าซี้
เขามีสางเขาบ่
เนาะ วิดีโอค่ะ
เขาโคก
นี่วิดีโอค่ะ นี่วิดีโอค่ะ
ร้านตู้แพทย์นะ
เอาเพื่อน เพื่อนยกโชว์หน่อยค่ะ
ใหญ่ๆ หั่นน่ะ
นี่ค่ะ เพื่อน เอายกมาจะก๊อปหน้าถ่ายรูปเร็ว
เธอมีเพื่อน เธอเป็นเพื่อนเขาไหม เขาเรียกเพื่อน
เอาฉันจะถ่ายรูปหน้าปก
เพิ่น
สวย เอาหอบมาเลย
ฉัน
โอ้ย กำนะ น่าสงสารกำคุณหญิง สุดยอด
Let's go ลุย
มาเก็บผักบุ้งจ้า
เบิ่งฝรั่ง
พ่อแม่พี่น้องจ๋า ฝรั่งฝั่งโขงพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บผักบุ้ง
ยอดองตรงเองเต็ง
เต็มกระตาละ เก็บแป๊บเดียว ฉันละเหนื่อยเพื่อนสาวฉันเนี่ย
เบิ่งเขาเก็บแค่แป๊บเดียวหนึ่งเด้
เก็บไว้ใส่จุดเต็มตาละ
เนี่ย งาม มีแต่ยอดงามๆ
งามเนาะ รอมันไม่ได้ยอดแบบสุดยอดน่ะ นาเธอน่ะ สวยทั้งข้าว สวยทั้งผักบุ้งค่ะ
นาฉันน่ะทรัพยากรดี เจ้าของนาก็ไม่ธรรมดา
สารเคมีเด้อ นี่ ต้องฉีดมันให้มันเป็น
สวยไหมนาฉันน่ะ
เธออย่าใส่อะไรนะ เพราะว่ามันจะกินไม่ได้ผักบุ้งนะ เพราะว่ามันจะดับแนวแล้วต่อไป
ใช่ไหม
ใช่ มันจะไม่มีแล้วแบบนี้น่ะ อุดมสมบูรณ์ทั้งข้าว ทั้งผักเนี่ยมันหาไม่มีแล้วนะ
เหรอ
นาเธอดำได้แบบนี้เธอสุดยอดแล้วนี่น่ะ เห็นไหม
ใช่ไหม
บ่แม่นหว่านหวา
หว่านจ้ะ นาหว่าน
จ้างคนหว่านให้
มันจะไม่มีใครเหมือนนาเธอแล้ว ถ้าเธอมาใส่ปุ๋ยใส่สาร เธอจะไม่ได้เห็นมันแบบนี้นะ
ปูก็บ่ต้องฆ่ามันเด้อ
ปูก็มี ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว มันเป็นอย่างนี้เอง
ฆ่ายาปู มันก็ทำให้จะบ่มีให้กิน
เธอรู้จักไหม แบบนี้มันหาไม่ได้อีกแล้ว ฉันมาครั้งต่อไป ฉันต้องได้เจอแบบนี้อีก
เจอแน่ๆอู้
ใช่
ดูยอดนี้มาเร็วๆ องตรงเลย
ไหนไหนล่ะยอดองตรงน่ะ เป็นแบบไหน
นี่ไง องตรง เอามาเด็ดสิ
นี่เหรอคะ องตรงค่ะ
โอ้โห ฝรั่งสอยมันไปแล้วค่ะ ฝรั่งสอยมันไปแล้ว
มันแบบว่า มันสวยบรรยายไม่ถูกนะ ไม่เคยเห็นน่ะเนาะ
ใช่ไหม
แบบว่า สวยงามทุกอย่างน่ะ
ผลงานเราเต็มกระตาแล้วนู่น
พูดน่ะ
เดี๋ยวนี้เห็นไหมเนี่ย
งามมากน่ะ สาวๆ ลุยป่าลุย ทั้งห่มทั้งผ้าอีโต๊ะ
อีโต๊ะ อีโต๊ะ
มันหมดแล้วอันเนี่ย
อยู่ไป บุญแล้วก็แล้ว ก็เรากินตาแล้ว เอาไปผัดน้ำเด้อ กินกับตำหุ่งน้ำ
เออ เอาไปกิน